ครับผมสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการส่งต้นกล้านะครับต้นทุเรียนป่าหรือว่าทุเรียนนกนะครับ แบบตู้กรงไปรษณีย์นะครับส่งแบบไหนอย่างไรให้ต้นไม่ช้ำแล้วก็ไม่เสียหายครับผม ครับคลิปนี้ก็ขออนุสงค์นะครับขอบคุณพี่แอ๋งนะครับพี่แอ๋งการเกษตรนะครับที่ได้ อุดหนุนช่องนะครับก็คือ ทำการสั่งต้นทุเรียนป่านะครับจำนวน200ต้นครับผมก็ทำการจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วครับผม เนื่องจากว่าแถวภาคกลางหรือว่าภาคเหนือภาคอีสานนะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับต่อการปลูกทุเรียนครับผมดังนั้นนะครับเกษตรกรนะครับหลายๆท่านก็คือจะนิยมใช้ต้นตอป่าหรือว่าทุเรียนนกตัวนี้นะครับซึ่งมีคุณสมบัติก็คือทนแรงทนโรคครับผมแล้วก็ เรียกว่า เป็น ตัวนะครับช่วยเสริมรากครับผมหรือว่าเอาไปเสียบยอดต่อรากหรือว่า เสริมข้างก็สามารถทำได้หมดครับผมก็คือจะเหมือนกับทุเรียนบ้านทุกอย่างครับผมเพียงแต่ว่าลักษณะของเขานะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่า รากอย่างลึกนะครับหากินเก่งกว่าทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองโดยทั่วไปครับผมก็สามารถ นำไป ประยุกต์นะครับแล้วก็ปรับปรุงใช้กับพื้นที่ของท่านได้ครับผม ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการการแพ็คต้นไม้นะครับการใส่ตู้โรนนะครับใช้บริการไปรษณีย์ไทยว่าจะใช้วิธีแบบไหนอย่างไรครับผม ไปรับชมกันเลยครับ ก็นี่นะครับถ้าเป็นต้นเสียบยอดพันหมอนทองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แต่ถ้าเป็นต้นกล้าก็คือจะเป็นกล้าทุเรียนป่าธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นพันหมอนทองแล้วก็ผ่านการเสียบยอด ก็ต้นนี้นะครับเป็นต้นที่แถมให้นะครับลูกค้าอยู่ที่ จังหวัด แถวภาคเหนือนะครับพี่แอ๋งครับผมขอขอบคุณพี่แอ๋งที่สั่งต้นกล้าทุเรียนป่ามา200กล้าครับผมก็เดี๋ยว จะส่งให้ น่าจะไม่เกิน2วันครับผมก็น่าจะถึงครับผม เป็นใส่แบบตู้ครับผมแบบตู้โรนไปรษณีย์2ชั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ใส่ ตู้นะครับเพื่อทำการขนส่งนะครับแพ็คต้นไม้ยังไงนะครับให้รอดปลอดภัยแล้วก็ถึงมือผู้รับไม่เสียหายครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากในการรับชมครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนหน้านะครับ ครับผมสวัสดีครับ